สวัสดีค่ะ พบกับอุ๊ฝ่ายขาย OPENROAD THAILAND กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อุ๊ก็จะมีรถยนต์มาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือ Honda Accord คันนี้ค่ะ ดูภายนอกสวยงามมากเลยนะคะ รถคันนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพัน ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ห้า สปีด ภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ความแตกต่างอย่างโดดเด่นของ Honda Accord Minor Change คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าได้รับความชื่นชอบของผู้ขับขี่ทั้งทางด้านสมรรถนะ ความปลอดภัย ออกแบบมาเพื่อเน้นประโยชน์ใช้สอย มาพร้อมกับห้องโดยสารภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย รวมไปถึงรูปโฉมที่สปอร์ต นับเป็นอีกหนึ่งยนตรกรรมที่ขายดีที่สุดของ Honda เลยทีเดียวค่ะ Honda Accord คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะ Multi-Function ระบบตั้งความเร็วแบบอัตโนมัติ Cruise Control ภายในนะคะเป็นสีเบจตกแต่งลายไม้สวยหรูดูดีมากๆเลยค่ะ เบาะหนังปรับระดับได้ แปด ทิศทาง ถุงลมคู่หน้าอัจฉริยะ ถุงลมคู่หน้าด้านข้างอัจฉริยะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์แบบ โอ พี ดี เอส นะคะ กุญแจรีโมทแบบพับเก็บได้ค่ะ พร้อมกับสัญญาณกันขโมย ระบบแอร์นะคะเป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องปรับอากาศส่วนที่นั่งด้านหลังด้วยค่ะ ระบบป้องกันการล็อกล้อนะคะ เป็นระบบ เอ บี เอส ล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วค่ะ และเรื่องความประหยัดนะคะ ต้องบอกเลยว่าหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าสามารถใช้ได้กับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้ด้วยค่ะ Honda Accord คันนี้นะคะ มาในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่โชว์รูมของเรานะคะ อยู่แถวแถวถนนกาญจนาภิเษกค่ะ เยื้องๆกับสมาคมชาวปากใต้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะติดตามนะคะ พวกเราได้ทางโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ หรือว่า YouTube OPENROAD THAILAND นะคะ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท OPENROAD THAILAND ดอท คอม นะคะ รวมไปถึง ไลน์ แอดนะคะ at OPENROAD THAILAND นะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้อุ๊ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปชมรถคันไหนฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ